สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งอยากนำคดี ซึ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกี่ยวกับวงการสงฆ์นะครับ <laughs> ซึ่งคงจะเป็นข่าวเป็นคราวกันว่าตอนนี้ พระสงฆ์กับสีกาเนี่ยเป็นข่าวที่สะเทือนวงการสงฆ์มากนะครับ แต่เคสที่ผมจะเล่าเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับ ทางพระสงฆ์เหมือนกันนะครับ เหตุการณ์เกิดเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ คดีนี้ ปรากฏว่าเช้าวันหนึ่ง ก่อนเที่ยงประมาณเพล มีชาวบ้านมาแจ้งว่า พบศพ เป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านงัดประตูเข้าไป เนื่องจากว่าวัดแห่งนี้ กุฏิเจ้าอาวาสเนี่ยอยู่แยกต่างหากจากพระรูปอื่น ถึงเวลาฉันเพลแล้วญาติโยมจะเอาไปถวาย เรียกแล้วไม่ปลุก ไม่ได้ยินเสียงตอบก็เลยงัดประตูเข้าไป ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ย นะครับเสียชีวิต โดยลักษณะ ถูกค้อนทุบหัวนอนเสียชีวิตอยู่ในกุฏิ แล้วทางตำรวจเรากับ ชาวบ้านในละแวกนั้น ก็ เรียกว่า ไปช่วยกันสืบหาว่า เจ้าอาวาสเสียชีวิตจากอะไรใครฆ่า ปรากฏว่าจากแนวทางการสืบสวนพบว่า จะมีค้อน เป็นลักษณะ ค้อนซึ่งสำหรับใช้งัดประตูหรืออะไรสักอย่างถูกทุบแล้วก็เปื้อนเลือดอยู่หนึ่งท่อน นะครับระหว่างอยู่นั้นแต่ว่าตรงกุฏิท่านเจ้าอาวาสเนี่ย เป็นเหล็กดัด มีทาง มีประตูหน้าต่างเข้าออกแต่ว่าประตูหน้าต่างเนี่ยถูกปิดอยู่ จากการตรวจที่เกิดเหตุปรากฏว่า คดีนี้ผู้ต้องหา มาทางไหนผู้ต้องหาลอยตัวมาจาก เพดาน ลอยจากเพดานลงมา แล้วก็กลับออกทางเพดานเหมือนเดิม ชาวบ้านจึงไม่ทราบว่าท่านเจ้าอาวาสเกิดอะไรขึ้น นะครับ ปรากฏว่าแนวทางการสืบสวนเรามุ่งเป้า ไปหาใครดี ถามคนละแวกนั้น มีผู้ให้เบาะแสว่าก่อนคืนท่านเจ้าวาดจะเสียชีวิต ท่านเจ้าวาดดูทีวีอยู่กับ บรรดา สามเณรลูกศิษย์ลูกหาอยู่ถึง4 ทุ่ม <coughs> แสดงว่าหลังจาก4 ทุ่มไปก็แยกย้ายกัน ไม่มีใครทราบว่า เกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยไม่มีเบาะแสอย่างอื่นเลย ปรากฏว่า เช้าวันต่อมาที่มาพบศพท่านเจ้าอาวาส เราใช้เทคนิคต่างๆในการติดตามผู้ต้องสงสัยเรียกใครมาสอบเรียกใครมา ยังไม่ได้ร่องรอยเบาะแสอะไรเลย สิ่งที่เราทำได้เบื้องต้นคือ พระลูกวัดซึ่งมีจำนวนมากซึ่งเป็นวัดใหญ่ เบื้องต้นทางตำรวจเราทำก็โดยการนำมาสอบปากคำ และสิ่งที่เรา ยอมไม่ได้ก็คือ <coughs> คนที่เขาออกในวัดมีใครบ้าง เท่าที่เรา สามารถสืบทราบได้นำมา ทำประวัติ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ลืมนิติวิทยาศาสตร์คือเรามาพิมพ์ลายนิ้วมือ ของผู้ที่เกี่ยวข้องหรือสงสัยไว้เป็นร้อยลายนะครับเป็นร้อยลาย เอาว่า เกือบเดือน ส่งผล ลายพิมพ์นิ้วมือไปพิสูจน์หลักฐานซึ่งสมัยก่อนค่อนข้างช้า <coughs> ประมาณ1 เดือน ผล ตรวจสอบลายนิ้วมือ ซึ่งเรา เรียกว่าลายนิ้วมือแฝงเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์รวบรวมไว้ ไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือที่ปรากฏที่ค้อนที่ใช้ทุบหัว ท่านผู้ฟังครับ ไฮไลท์คดีนี้สำคัญตรงที่ มีอยู่หนึ่งรายที่ลายนิ้วมือแฝงที่ปรากฏ ที่ด้ามค้อนที่ใช้ทุบหัว ท่านเจ้าอาวาส ไปตรงกับ ลายมือของสามเณรหนึ่งองค์ในวัดเดียวกัน นี่เป็น นิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถ จับตัวผู้ต้องหาได้ ซึ่งตัวผู้ต้องหาไม่ได้มี อาการสะทกสะท้านหรือว่าหวั่นไหวหรือจะพยายามหลบหนีใดๆทั้งสิ้นเพราะเขาเชื่อว่า ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำ แรงเหตุจูงใจหลังจากจับผู้ต้องหาได้ผู้ต้องหารับสารภาพว่า ตอนก่อนเกิดเหตุได้เข้าไปดูทีวีกับ ท่านเจ้าวาดทราบว่าเจ้าวาดนี่เก็บเงินไว้ในย่ามหรือมีเครื่องรางของขลังจำนวนมาก เกิดกิเลสอยากได้ เนื่องจากมีความชำนาญในช่องทางเข้าออก รู้ว่าท่านเจ้าวาดปิดประตูแน่นหนาเป็นประตูเด็กหลัดด้วย จึงใช้วิธีไปดูช่องทางไว้หลายวันแล้วโรยตัวลงมาจากข้างบน
เก่งมาก
นะครับอันนี้เป็นคดีที่สะเทือนขวัญมาก
เก่งมาก
ในยุคนั้นและก็อยากจะฝากพี่น้องหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับวัดวาในการรับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเด็กวัด ก็อยากจะให้ดูประวัติหรือดูที่ไปที่มาด้วยว่า เป็นเด็กมาจากไหนซึ่ง ภายหลังเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเด็ก เรียกว่าเคยก่อคดีลักทรัพย์เคยติดยาเสพติดมาแล้วมาบวชได้ไม่นาน นะครับก็มาเกิดเหตุนี้ก็ ก็รับโทษไปตามยถากรรมแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทางวัดทางวา ซึ่ง
สะเทือนขวัญ
สะเทือนขวัญมากนะครับ
อืม โหดมาก
ครับขอบคุณครับ
เป็นเด็กคนทำเป็นเด็ก
ทำเป็นเด็กครับเป็นวัยรุ่น
เป็นวัยรุ่น อายุแบบประมาณเท่าไหร่
บวชเณรนะครับยังไม่ถึง15ประมาณระหว่าง14-15ประมาณนี้ ยังไม่ถึง18
เด็กวัยรุ่นอยู่เลย
ยังวัยรุ่นเลย